กลับสวัสดีครับทุกท่านนำพาทุกท่านเข้าสู่ข้อที่ สามสิบ แล้วนะครับข้อนี้ดีหน่อยนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากเข้าให้หาเป็นแค่ magnitude ครับ Determine the magnitude of the moment of force ครับ F about the segment O A of the pipe pipe นะครับ assembly ท่อประกอบในรูปนี้ครับ จงหาครับ magnitude ของโมเมนต์ที่เกิดจากแรง F about กับรอบ segment ของ โอ เอ ครับ โอ เอ อยู่ตรงไหน ชัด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 หน่อยแน่อยู่นี่เองครับ โอ เอ อยู่ตรงนี้ครับ ปัญหาที่สำคัญก็คือว่าทุกท่านครับ รูปแบบที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นแรง ไม่ว่าจะเป็นพิกัดใดๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นแรง หรือไม่ว่าจะเป็นเวกเตอร์ใด ๆ ให้มาในลักษณะที่เป็นพิกัด ดังนั้นครับ ดังนั้น ผมก็เลยบอกว่า ไอ้พิกัดอะไรก็แล้วแต่สุดแล้วแต่จะบรรยายนั้น เราก็พยายามนะครับ เราสามารถหาโดยการใช้ลักษณะที่เราคุ้นเคยได้เสมอ นั่นก็คือจุดปลายลบจุดต้น หา position vector ให้ได้ โอเคครับ ผมเขียนอย่างนี้ก่อนดีกว่าว่า ไอ้ M O A นั่นนะครับ M O A นั่นมันเกิดจาก U ครับ ซึ่งเป็น U O A และก็ไป dot กับเวกเตอร์ R cross อยู่กันกับ F พวกนี้เป็นเวกเตอร์ทั้งหมดเขียนออกมาเสร็จสรรพแล้ว จะได้ออกมาเป็นครับ สิ่งที่เรียกว่าสเกลาทุกท่านครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วก็ขออาราธนาทุกท่านนั้นพยายามช่วยกันครับ ในการหาพิกัดแต่ละพิกัด เพราะการหา U O A การหา R การเขียน F ในรูปแบบ I J K หรือ Cartesian Vector นั้นต้องใช้ตัว unit vector เพราะเขาให้มาแค่ขนาดนะครับ A นั้นครับอยู่ในระนาบครับ จุด A นั้นอยู่ในระนาบสิ่งที่เรียกว่าเป็นระนาบ x y เมื่ออยู่ในระนาบ x y ค่า z เป็นศูนย์ครับ ได้ออกมาแล้ว x วัดยังไงฮะ ออกมา ศูนย์จุดหนึ่ง ออกมา ศูนย์จุดสาม อ่ะ ศูนย์จุดสอง เป็น ศูนย์จุดสาม ที่ทางเปิดแดนบวกครับ y ครับ ออกมาเลื่อนสไลด์ออกมา ศูนย์จุดสี่ เปิดแดนบวกครับ และ z นั้นออกมาเป็นศูนย์ เท่านั้นยังไม่พอครับ ผมขอไปที่จุด C แล้วกันครับ จุด C นั้น x ออกมาครับคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เป็นบวก ออกมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวต่อมาครับ y ครับ ออกมาคือ ศูนย์จุดสี่ เปิดแดนบวกครับ ศูนย์จุดสี่ และค่า z หรือค่า z วัดขึ้นไป ศูนย์จุดสาม โอเคละ เท่านั้นพอครับ อีกตัวหนึ่ง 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 อ่า ทุกท่านครับ จุด D ครับ จุด D อยู่ในระนาบ อยู่ในระนาบ Z X เมื่ออยู่ในระนาบ Z X ก็ต้องมีค่า x นั้นออกมาบวกคือ ศูนย์จุดห้า ครับ และก็ค่า y เป็น ศูนย์ เนื่องจากอยู่ในระนาบ Z X นะ และก็ค่า z เป็น ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน เป็นเมตรเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหา อ่า เหตุผลที่เราต้องการหาจุด D นั้น เนื่องจากง่าย ความง่ายของมันอยู่อย่างนี้ครับ เราต้องการหา R ครับ ค่า R ค่า R ที่มันง่ายๆบางคนว่าผมอยากหา R นี่เป็น อาร์ โอ ซี ได้ไหมนะครับ อันดับแรกต้องหาโมเมนต์ก่อนถูกต้องไหมฮะ โมเมนต์บางคนว่าหา อาร์ โอ ซี ได้ไหม หาได้ครับ เห็น อาร์ โอ ซี ไหมฮะ มันมีทั้ง component X component Y component Z เลยนะฮะ แต่ถ้าผม line of action ของแรงเนี่ยมันผ่านจุด D ผมจะใช้ อาร์ โอ ดี ในการหาโมเมนต์ซึ่งเกิดจากแรงนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าความสำคัญของ อาร์ โอ ดี นั้น ไอ้มี component ในลักษณะแนวแกน y มีค่าเท่ากันกับศูนย์เลยเหมือนว่าจะง่าย เลยเหมือนว่าจะง่ายครับ ง่ายสำหรับการคิดโมเมนต์ แต่บางคนก็ถามต่อว่าแล้วจะเอาจุด C มาทำไมนะครับ จุด C ก็เอามาใช้ในการหา force vector นั่นเอง โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงละสี่นาทีละ นานเกินไปละนะครับ โอเคครับ เหมือนเดิมครับ ผมก็ต้องหาเวกเตอร์ u นะครับ เวกเตอร์ u ออกมาให้เรียบร้อยซะก่อน ตัวแรกครับ ยู เอ ยู โอ เอ ยู โอ เอ เกิดจากครับ เวกเตอร์ O ไปถึงจุด A เวกเตอร์ O ไปถึงจุด A นี่คือ U ที่โจทย์ต้องการให้ถามหาโมเมนต์รอบแกน จุด O คือจุด ศูนย์ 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 ดังนั้นสามารถเอาจุดปลายขึ้นมาได้เลย นั่นก็คือ ศูนย์จุดสาม ไอ ครับ และบวกกับ ศูนย์จุดสี่ เจ ต้องการหา unit vector ต้องเอาไปหารด้วยขนาดของเขาคือ ศูนย์จุดสาม กำลังสองบวก ศูนย์จุดสี่ ยกกำลังสอง น่าจะคล่องกันพอสมควรแล้ว ได้ออกมาเป็น U ครับ ได้ออกมาเป็น ยู โอ เอ มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์จุดหก ไอ ครับ และก็ไปบวกกับ ศูนย์จุดแปด เจ ครับทุกท่านครับ เขียนไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะได้เอาไปใช้ต่ออย่างแน่นอน ได้ ยู โอ เอ แล้วครับทุกท่าน ตัวต่อมาที่เราต้องการหาคือกับโมเมนต์โมเมนต์รอบจุด O มันคืออะไรฮะ โมเมนต์รอบจุด O นั้นมันคือ R ครับ ไป cross กันกับ F ซึ่ง R ที่เราอยากรู้คือ อาร์ โอ ดี ครับ อาร์ โอ ดี เนื่องจากง่าย เนื่องจากง่ายต่อการคำนวณ R วัดจากนะครับ วัดจากจุดที่เราสนใจไปหา line of action ของแรง เพราะฉะนั้นเราจะสามารถลากยังไงก็ได้ แต่เราเลือกที่จะลาก อาร์ โอ ดี เนื่องจากจุด D นั้นมัน component ในแนวแกน Y มีค่าเท่ากันกับศูนย์ เอา อาร์ โอ ดี ก่อนครับ อาร์ โอ ดี จุด O เป็นจุด ศูนย์ ศูนย์ ลากไปจุด D เอาตัวที่นะครับ เอาตัวปลายมาได้เลย ซึ่งเป็น ศูนย์จุดห้า ไอ บวก ศูนย์จุดห้า เค ครับทุกท่านครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ติดไว้เท่านี้แหละครับ เนื่องจากก็อย่าไปซีเรียสเขามาก เพราะอะไรนั่นแหละครับ เพราะว่าครับ เพราะว่า เพราะว่า R มันหาได้อย่างนี้เลย เราไม่ต้องหา position vector ตัวต่อมาที่เราควรซีเรียสคือตัวนี้ครับ คือการหา F ครับ F นั้นแรง F หาได้จากขนาดของ F คูณอยู่กับ unit vector unit vector ที่มีที่ทิศชี้ไปทิศเดียวทางกับ F นั่นก็คือ unit vector ก็คือ position vector ของ R นะครับ อาร์ ซี ดี ส่วนด้วยขนาดของ อาร์ ซี ดี จุดปลายลบจุดต้นครับ จุดปลายลบจุดต้นและหารด้วยขนาด ขนาดของแรงออกมาแล้วคือ สามร้อย ครับ สามร้อย สามร้อย จุดปลายลบจุดต้น จุดปลายคือจุด D จุดต้นคือจุด C ครับ จุดปลายคือจุด D จุดต้นคือจุด C เอาละปลายลบต้น ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสี่ ไอ ครับ ไปบวกครับ ปลายลบต้น อ่ะ ปลายเป็น ศูนย์ ต้นเป็น สี่ ออกมาเป็นลบ ศูนย์จุดสี่ J ครับ ปลายลบต้นครับ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดสาม บวก ศูนย์จุดสอง K ครับ แล้วก็หารด้วยขนาดของเขา ศูนย์จุดสี่ ยกกำลังสอง บวกกับลบ ศูนย์จุดสี่ ยกกำลังสอง บวก ศูนย์จุดสอง ทั้งหมดยกกำลังสองครับ เท่านั้นไงพอฮะ ทุกท่านจะได้เวกเตอร์ของ F นั้นออกมามีค่าเท่ากันกับครับ สองร้อย ครับ สองร้อย ไอ ไปลบกับ สองร้อย J ครับ แล้วก็ไปบวกกับ หนึ่งร้อย K หน่วยเป็นนิวตัน ตัวนี้หน่วยเป็นเมตรนะครับ โอเค พิจารณาออกมาเสร็จสับได้แล้ว เสร็จแล้วครับ ไม่มีปัญหาแล้วครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านก็ได้ออกมาหมดแล้ว ทั้ง R U O A ทั้ง R O D และก็ F ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการพิจารณากันต่อไปก็คือว่า แล้วโมเมนต์รอบ โอ เอ นั้นเอาแค่ขนาดเนาะ โจทย์ให้การหาแค่ขนาดนะครับ โมเมนต์รอบ โอ เอ นั้นมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ถ้าคนไหนไม่ทันจุดไหนนะครับ ก็ลองนะครับ ลองกด stop ดูก่อนแล้วก็ทำนะครับ ทำก่อนนะ มันเสียดายโจทย์นะครับ โจทย์มันมีไม่ค่อยเยอะมากนะครับ เอ็ม โอ เอ เอ็ม โอ เอ คือ ยู โอ เอ และก็ไป dot กันกับ R ครับ ซึ่งเราเลือกเป็น อาร์ โอ ดี และไป cross กันกับ F เราก็มันสามารถเขียนได้เลยว่า เขียนได้เลยว่าเป็น ไอ เจ เค ครับ ขออนุญาตซูมเอาเพื่อให้เห็นว่า ไอตัวข้างบนนั้นคือตัว ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด แล้วก็ ศูนย์ ครับ เอาล่ะครับ ไอตัวข้างล่างนั้นนะครับ ตัวข้างล่างนั้นเป็นตัว อาร์ โอ ดี คือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ครับ ส่วนตัวสุดท้ายนั้นคือตัวที่เป็นแรง F ครับ ตัวแรง F ก็เป็น สองร้อย ครับ ลบ สองร้อย และก็บวก หนึ่งร้อย ครับ ต่อแถวต่อหลักนะครับทุกท่านครับ ต่อแถวต่อหลักคิดออกมาให้เรียบร้อยนะครับ คิดออกมาให้เรียบร้อย จะได้ออกมาครับ จะได้ออกมา ขนาดของเขาเป็น หนึ่งร้อย นิวตันเมตร พอดิบพอดีครับ พอดิบพอดี โอเคนะ ดังนั้นครับ พยายามคิดดูก่อนนะครับทุกท่านครับ พยายามคิดดูก่อน พยายามคิดดูก่อน ต่อแถวต่อหลักคิดดูก่อนนะครับ ว่าได้คำตอบเช่นเดียวอย่างนี้หรือเปล่า ก็แน่นอนครับ โจทย์ถามหาแค่ขนาดก็ตอบได้เลยนะครับ ตอบได้เลยว่า หนึ่งร้อย นิวตันเมตรครับ นี่ก็คือข้อ สามสิบ นะครับ ทำตรงนี้ให้คล่องนะครับ ทำนี้ให้คล่อง ตัวนี้ผมก็เริ่มไม่ห่วงแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าเราทำมากันหลายข้อแล้ว ส่วนถ้าคนไหนยังพอทำไม่ได้ก็พยายามเช็คให้ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในบทหลังๆเนาะ และก็ไปเจอกันข้อที่ สามสิบเอ็ด ครับ สำหรับข้อที่ สามสิบ ก็ขอจบลงไปเท่านี้ สวัสดีครับ